ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเล่นของทั้งสองทีมนะครับ เป็นคู่แรกของวันนี้นะครับ เป็นผู้เล่นที่ โอ้โห ลูกนี้ยิงก็สวยงามมากนะครับ
10 10 ที่
ยิงไปสวยนะครับ ของทีมเสื้อสีแดงนะครับ เห็นบรรยากาศรอบๆ สนามของเรานะครับ อีกสนามหนึ่งนะครับ อีกสนามหนึ่ง อ๋อ สนามนี้ก็หมดไปแล้วครับ คู่แรกนะครับ หมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคู่ที่สองของวันนี้นะครับ ซึ่งตามกำหนดการก็จะเล่นตั้งแต่ 18 นาฬิกา แต่ตอนนี้ก็คู่แรกเริ่มมานะครับ เริ่มเวลามา เหลื่อมเวลามาประมาณ 30 นาที อันนี้เป็นสนาม B นะครับ
เตี้ยไปไว้ใส่นี่ ทีมใด
เสื้อดำนี่น้องกี้ น้องกี้นะครับ เป็นผู้ดูแลสนามของเรานะครับ ผู้ที่จะดูแลสนาม ครับ สวัสดีครับ นี่กรรมการนะครับ เฮียตี กรรมการตีนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เป่านะครับ หลายทีม มาเมื่อวาน มาเมื่อวานนะครับ นี่เป็นผู้ตัดสินนะครับ ที่มาตัดสินให้กับน้องๆ ประเทศลาวของเราเนาะ เป็นไงบ้างอาจารย์ตี เป็นไงสนามเรา
ก็สนามก็ดีครับ
เนาะ
สนามก็ดี
แล้วเป็นยังไง สมาชิกเรา
สมาชิกเราก็
ชอบไหม สนามเราชอบไหม ชอบ ชอบเนาะ อยู่ในเมือง ไม่อยู่ข้างนอก
อยู่ในเมือง
ครับ วันนี้เป่ากี่คู่
สองคู่นี้แล้ว
สองคู่แล้วเนาะ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย เปิดเฮ็ด โอ้ เล่ยืนบังเลย
ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ สดๆ ครับ นี่เป็นการแข่งขันคู่ที่สองของสนาม B สนาม A นะครับ ซึ่งสนามนี้สามารถเล่นได้หกนะครับ รับหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ได้สปอนเซอร์จากเดฟโฟนะครับ ให้เป็นเสื้อเอี้ยมมานะครับ ที่สนามฮักบานของเราตอนนี้ก็จะใช้ประโยชน์นะครับ ก็เป็นอีกสินค้าคุณภาพ ตอนนี้บรรยากาศนะครับ ฝนก็จะตกนะครับ แต่ก็ยังไม่ตก <laughs> อากาศดี
เป็นนายร้อย พ่อตายลูกเป็นหยัง
เป็นกองทัพ เป็นลูกกำพร้าแล้ว พ่อเป็นไหน พ่อมึงตาย เป็นลูกพ่อหวะ พ่อมึงตาย พ่อมึงตายแม่กับแม่ไหมสิวะ